เหรียญราคาหลักแสนมีเหรียญอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมมายกตัวอย่างให้ดูสักประมาณ 3-4 เหรียญละกันนะครับก็ทักทาย FC นะครับเพจ Saranrom Coin FC แล้วก็ FC ทางช่อง YouTube Saranrom Coin Channel ด้วยนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับคอนเซปต์คือไปกันเร็วๆนะครับไม่เสียเวลาได้ข้อมูลกระชับฉับไวนะครับเหรียญแรกเลยนะครับมูลค่าหลักแสนเราเห็นกันบ่อยๆนะครับอาจจะมีเห็นบ้างในกลุ่มนักสะสมที่มีการมาลงโชว์กันนะครับอันนี้เห็นกันจริงๆนะครับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2533 นะครับหลักแสนนะครับเพราะว่าจำนวนการผลิตเพียงแค่100 เหรียญเท่านั้นนะครับจำนวนการผลิต100 เหรียญราคาประเมินในหนังสือนะครับอยู่ที่ 500,000 บาทนะครับแต่ว่าราคาจริงๆอ่ะเกิน 500,000 ไปแล้วนะครับการประมูลครั้งล่าสุด เอื้อเสรีนะครับก็อยู่ที่ล้านกว่าๆนะครับก็เป็นเหรียญที่มีมูลค่าหลักแสนนะครับตีว่าหลักแสนแล้วกันนะครับเกิน 500,000 บาทนะครับเป็นเหรียญแรกที่ผมจะมารีวิวแนะนำนะครับเหรียญต่อไปนะครับอีกหนึ่งเหรียญที่มีการประกาศรับซื้อกันบ่อยๆก็คือเหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2529 หรือว่า5 บาทเรือหงส์นั่นเองนะครับเหรียญ5 บาทเรือหงส์ปี 29 นะครับก็ถือว่า มีการตามหากันค่อนข้างจะเยอะนะครับเป็นกระแสค่อนข้างจะมากพอสมควรนะครับตามข้อมูลนะครับมี ในหนังสือคู่มือนะครับก็ มีระบุไว้นะครับว่าปี 29 นะครับหายากระดับ R4 นะครับแต่ว่าไม่มีจำนวนการผลิตนะครับจำนวนการผลิตที่มีให้เห็นในหนังสือก็จะมีปี 30 แล้วก็ปี 31 นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญในตำนานอีกหนึ่งเหรียญนะครับสำหรับเหรียญ1บาท ขออภัยครับเหรียญ5บาทเรือหงส์ปีพ.ศ. 2529 นะครับ อีกหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญต่อมานะครับ เหรียญ5บาทครุฑเฉียงนะครับปีพ.ศ. 2524 ราคาประเมินในหนังสือคู่มือนะครับ 600,000 บาทนะครับก็ราคาค่อนข้างจะสูงนะครับ มีให้เห็นนะครับเคยเห็นเหรียญตัวอย่าง1เหรียญนะครับผมเคยเห็นจากเพจ ของสยามคอยนะครับก็เป็นเพจเหรียญเพจ ข้อมูลเรื่องเหรียญนะครับก็อ้างอิงข้อมูล จากหนังสือด้วยนะครับแล้วก็เคยเห็นเหรียญ แวบๆนะครับทางเพจสยามคอยนะครับเหรียญ5บาทคุดเฉียงปีพ.ศ. 2524 นะครับราคาประเมินก็หลักแสน 600,000 บาทนะครับในหนังสือนะครับส่วนเหรียญ5บาทที่เราพบเจอกันบ่อยๆก็จะเป็นคุดเฉียงปี 20 แล้วก็ปี 22 นะครับอันนั้นน่ะราคาไม่สูงนะครับสภาพผ่านการใช้งานก็เล่นกันไม่เกินเหรียญละ20 บาทนะครับเหรียญ5บาทครุฑเฉียงนะครับอันนี้ย้ำนะครับว่าราคาหลักแสนก็คือปี 2524 นะครับอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่อยากจะแนะนำนะครับเหรียญนี้มีให้เห็นนะครับในกลุ่มเหรียญกลุ่มหนึ่งนะครับเป็นของอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับมีเหรียญ5บาท ครุฑตรงนะครับบล็อกพระเศียรเล็กนะครับ5บาทครุฑตรงนะครับถ้าเหรียญปกติทั่วไปสภาพผ่านการใช้งาน บล็อกธรรมดานะครับก็เล่นกันหลัก10เท่านั้นเองนะครับ30 40 50นะครับแต่ว่าถ้าเป็น5บาทครุฑตรงบล็อกพระเศียรเล็กนะครับอันเนี้ยราคาก็อยู่ที่หลักแสนเหมือนกันนะครับก็อยู่ในมือของอาจารย์ที่มีชื่อเสียงด้านเหรียญท่านหนึ่งนะครับ จุดสังเกตนะครับก็คือคล้ายๆกับเหรียญ1บาทบล็อกพระเศียรเล็กนะครับก็จุดสังเกตก็คล้ายๆกันนะครับดอเด็กคอจะสั้นพระเศียรของในหลวงรัชกาลที่9จะเล็กนะครับคือจุดสังเกตอ่ะเหมือนกันเลยนะครับกับเหรียญ1บาทพระเศียรเล็กแต่ว่าเป็นเหรียญ5บาทครุฑตรงนะครับบล็อกพระเศียรเล็กอันนี้ก็คือเป็นเหรียญที่มีราคาหลักแสนนะครับก็มาแนะนำเพื่อเป็นข้อมูลนะครับพยายามพูดเร็วนะครับจะได้กระชับได้ข้อมูลมากที่สุดนะครับผมก็พยายามหารูปมาประกอบเพื่อให้เพื่อนๆได้เข้าใจมากที่สุดนะครับก็เป็นข้อมูลกันละกันนะครับสำหรับเหรียญมูลค่าหลักแสนนะครับถ้าเกิดว่าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการทำคลิปดีๆข้อมูลดีๆต่อไปในวันข้างหน้านะครับก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปกับเพจ Saranrom Coin FC แล้วก็ช่อง YouTube Saranrom Coin Channel นะครับ